เพื่อนส่งเข้ามาในแฟนเพจนะคือจริงๆแล้วมีหลายคนส่งเข้ามานะครับช่องนี้นะแต่ผมก็ไล่ดูแล้วหลายคลิปค่อนข้างดีนะครับผมนะช่องนี้มีไม่เยอะหรอกนะครับแต่ละคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราไปดูคลิปหนึ่งนะค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมนะก็จะเป็นคลิปนี้นะครับผมนะชื่อคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้เ,เพื่อนๆฟังนะว่าเขาอ่านว่าอะไรนะผมผู้เป็นค่ายส่วนที่2นับรบกองพลไลยุส จับผู้ยึดครองได้แล้วก็ประมาณนี้นะผมนะเอาลงไว้เมื่อประมาณ1เดือนที่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียกคลิปนี้กันนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมูสกมรู้สึกว่าะจะเข้าไปในห้องใต้ดินเนะ <Sabrina. S 1> อันนี้น่าจะเป็นไตเติลอยู่นะครับ Kent Kent я ย р ะ з ร а с น т าส м у ุร ь п р ด т и ปรติ н นิกนา д і в л і บ е ดิ и ล п о в ร р ช н ปวร์นาดฟพีสรชนมมันเป็นความกลัวที่เราสามารถสัมผัสได้นะครับคลิปนี้นะเป็นอาหารหน่วยหนึ่งนะที่บุกลงไปนะ น่าจะเป็นห้องใต้ดินนะแล้วก็ไปจับนะทหารฝ่ายตรงข้ามนะผมแล้วก็บอกว่าอย่ายิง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 นะผมเขาบอกเขาชาที่จะกลัวมากน้ำเสียงของเขานะอยากจะให้เพื่อนๆไปฟังกันนะคอนโทรลคอนโทรลวังตัวด้ยไปเลยไปชลไปชลไปลไปลไปล

เขาน่าจะดักรออยู่นะให้ทหารวิ่งออกมานะแต่ทหารก็ไม่วิ่งสักทีนะเขาก็เลยต้องลงไปข้างล่าง FPV Plu+ มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะครับแต่เราพอที่จะเห็นบันไดลงไปข้างล่างอยู่แล้วแล้วก็ลาวบันไดอยู่แต่คาดการว่ามีเพื่อนของทหารของเขาลงไปข้างล่างแล้วเพื่อที่จะไปตรวจสอบไปเลียร์แล้วนะชาวแล้วเสียไม่ได้ยินเสียงตอบกลับ ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับโอ้ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเขาพูดคุยกันอยู่นะน่าจะทำการเจราจาขอมอบตัวนะพวกมันอยู่ที่นี่นะค่อนข้างที่จะลุ้นระทึกเลยอนะจังหวะน,นี้นะ

กดูมอั้นเ้าคิดเลยไม่อายะ따き plumbing อันนี้เปそしてอย sì. mm ู่ Rooster 柠นึ r d e 静 ihrer h ça k นนี้เร็ว п о จะ่างแล้วเข้าเกิดงเดวก star it t า me. h หางไม่ค่อนไ j u s t j ด้วย ulent กับ m u จะฝุ่นทั้งนั้นน่ะไม่มีทางเข้าแน่นอนแอบอยู่ในห้องใต้ดินด้วยเป็นคล้ายๆทางอุโมงค์ใต้ดินนะแต่เดี๋ยวมีคนนะเขาจะไม่ยิงคุณก่อนกลับไปทางหน้ากลับไปทางหน้า เขาพยายามคุยเขาเจอคนแล้วนะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงออกมานี้อย่ายิงเดี๊ยว นี่พวกเขาแอบมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นน้ำเสียงที่หวาดกลัวมากๆนะครับทุกคนคือตอนนี้เขาพูดว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงนะครับกูลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าเขาพูดด้วยความแบบ Вакуум, магнитный. Ум, давай, далева. Коукуум, магнитный. Вс ⁇ кула, много, много. Могу, могу, кула, много, много. Все, не оригай. Я тебе сказал, замолчи. Не оригай. Не оригай. Контроль, контроль есть, контроль есть. Да, не сбрасывай вс ⁇ Развивайся полностью. Там, там, есть, а там, есть там есть дыра, откуда вы попали в подвал? Да, там наверх. Я понял. Хорошо, раздевайся. Раздевайся, быстро Вы же меня не убьете? Нет. Я если не хотел, то бы его давно убили. Второй убежал создание вообще отсюда убежал. Ну, наверх, скорее всего, убежал. Покинул гранату и убежал. Что там слышишь? У меня нет оружия. Тихо, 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 Что шукаешь? ลุ้น <c oughs> ระทึกเลยจังหวะนี้คุณชื่ออะไรโลมันเขาชื่อโลมันนะเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่คนคุณมากี่คนอะไรอนยะ่างนี้นะเเป็นห้องใต้ดินลงไปข้างล่าง Они за ночь прорубили дыру в маленьких Взяли одного поломена, один триста 1000 ездов. Они тут со сшили этих Один поломена у нас. А вы когда так слышали? Мы тут ходим, Вы слышали нас? Но если мы вот так... вот พวกเราเห็นคุณผ่านกำแพงนะครับก็ยินมันยเงียบเรามาฟังนะระวังหน่อยเขาเชื่ออะไรนะพี่เอ็นเอ,อเครื่องหมายเก่าวขานะตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะวางมือของคุณลงนะ <c oughs> เขาอาจจะพูดว่าให้แบบเขาขอมือเขาลงแบบว่านิดนึงอะไรนะ Прорывной! Прорывной! Слушай меня! Я тебе даю слово офицера. Я офицер. Выходи сюда, поедешь к своим на тюрьму. Ждать отправки домой. Ты слышишь меня, придурок? В смысле, домой отправки? Домой. Посидишь, в Украине. Ты же хотел в Украине, поедешь домой, блять. И этот придурок тоже. Прорывной, блядь! Иди сюда! Я тебе сказал, блядь, сдохнешь, на блядь. Снимай и не ссы, все будет снимай, нормально. Снимай, снимай. Только ты... движение твое резкое, я сразу стреляю. Нет, не, я Он ничего меня. не сделал. Я ничего не сделал, я сто процентов говорю. Ты Давай, русский ты. или кто ты? Кто ты такой? Смотри, не, вот просто... Хорошо. Ты шанс... ส н ส ним า์อะ,อะรอบะเขาพยายามที่จะถอดชุดเกาะออกมีระเบิดอยู่ไหมโอไม่มีระเบิดแล้วค่อยๆถอ,อดออกแล้วหันกลับมาอันนี้เขายอมจำนวนนะครับยอมแพ้นะเพราะเพื่อนของเขาโดนจับไปแล้ว ก็ด้าหายก็คนตัวครับเป็นภาพที่ลุ้นแลทึกพอสมควรนะคลิปแบบนี้นะครับ เพียงแค่คลิปเดียวในช่องนี้นะครับแล้วผมอยากจะบอกว่าลหลายๆคลิปเนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาทํานะ,ะหลายๆคลิปหน่อยนะครับช่องนี้นะก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะเป็นคลิปที่ไม่ได้นานมากนะเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนอะไรประมาณนี้นะก็ยังดูได้อยู่นะว่างๆเดี๋ยวมาทำเรียกนะช่องนี้นะใครอยากดูต่อนะครับ แต่มันจะไม่ได้เป็นเหตุการณ์เดียวกันนะมันจะเป็นหลายๆเหตุการณ์นะครับผมนะก็สามารถดูได้นะครับ